นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนปลายทางและคุณครูปลายทางที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับกลุ่มบูรณาการแกนหลักกับวิชาอะไรคะเด็กๆ
สุขศึกษาและพละศึกษา
ใช่แล้วค่ะกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ เราจะเจอกันนะคะ สัปดาห์ละกี่ชั่วโมงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์ละ1ชั่วโมงนะคะ กับการเรียนรู้ในเรื่องที่เด็กๆสามารถนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ส่วนวันนี้ค่ะ เราจะเรียนรู้เรื่องใหม่ ซึ่งเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวเราเป็นเรื่องอะไรนั้น อ่านชื่อเรื่องพร้อมกันเลยค่ะลูก ใช่แล้วค่ะ โทษของบุหรี่นะคะ มีเยอะไหมลูก คิดว่ามีไหม มีแล้วก็มีเยอะด้วย จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาทราบจากจุดประสงค์กันก่อนนะคะ ว่าเด็กๆเรียนรู้แล้วจะ ทราบอะไรบ้าง และต้องนำกลับไปปฏิบัติอะไรบ้าง ข้อแรกเลยค่ะ ลูกข้อหนึ่งก็คืออะไรเอ่ยจุดประสงค์ของเราวันนี้
อธิบายถึงโทษของบุหรี่ วิเคราะห์ผลเสียของการสูบบุหรี่ ตระหนักถึงโทษและอันตรายของบุหรี่
ใช่แล้วค่ะนะคะจุดประสงค์ของวันนี้ก็คือในเรื่องของอันตรายและโทษของบุหรี่นั่นเอง ซึ่งอย่างที่เด็กๆพูดไว้แต่ต้นว่ามีเยอะมากมาย ฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหลังจากการรับชมวิดีโอนะคะ วันนี้เด็กๆชมวิดีโอทั้งต้นทางและปลายทางแล้วเรามีคำถามมาพูดคุยกันจากการที่เราดูวิดีโอในชุดนี้ ถ้าพร้อมแล้วติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณใครเอ่ยนะคะ ช่วงแรกของเราก็คือช่วง ใช่แล้วค่ะ อย่างที่ครูบอกว่าหนูสงสัยวันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสูบบุหรี่ จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาตามกันเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการสูบบุหรี่นะคะ ของสสส.นะคะ หรือว่าส่งเสริมสุขภาพนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
พี่ครับมีไฟไหมครับ พี่ขอไฟหน่อย ขอไฟหน่อย ขอยืมไฟแช็กหน่อย
หนูดูดเองจริงๆเหรอ
ไม่ให้ฮะ จ่าเลย
ดูดไม่ดีนะต้องเลิกดูดได้ มันมียาฆ่าแมลงอยู่ในบุหรี่ด้วยนะ ดูดแล้วหน้าแก่นะ
สูบบุหรี่แต่ก็ตายเร็วไม่อยากอยู่เล่นนานๆเหรอ
มันไม่ดีรู้เปล่า สูบแล้วเป็นทั้งมะเร็งปอดถุงลมโป่งพอง เส้นเลือดในสมองแตก
ไม่ดีแล้วพี่ดูดทำไมล่ะคะ
นะคะหลังจากการที่นักเรียนรับชมไปเรียบร้อยนะคะอย่างที่บอกนะคะต้องขอบคุณนะคะอย่างที่บอกนะคะนี่ก็คือชื่อคลิปวิดีโอนะคะเผยแพร่โดยนะคะอ่านตามนี้เลยนะคะก็คืออย่างที่บอกนะคะนี่ก็คือวิดีโอนี้เราเพื่อการศึกษานะคะให้เด็กๆนั้นได้รับความรู้นะคะขอบคุณ YouTube ขอบคุณผู้เผยแพร่ด้วย คำถามแรกเลย ก็คืออ่านพร้อมกันเลยค่ะทั้งต้นทางและปลายทาง บ้างหรือไม่นะแต่ก่อนที่จะไปคำถามแรก ก่อนที่จะไปคำถามแรก จากการที่เรารับชมคลิปวิดีโอ เดี๋ยวค่อยมาคำถามนี้นะอันนี้คำถามนี้จากการที่เรารับชมคลิปวิดีโอไปเด็กๆคิดอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้บ้าง อ่ะคำถามแรกนะคะอันนี้เป็นคำถามที่สองนะ คำถามที่เราชมจากคลิปวิดีโอไปเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้พร้อมยังเอ่ย ตั้งต้นทางและปลายทางนะคะอย่างที่บอกว่าหลังจากที่เด็กๆชมคลิปวิดีโอไปรู้สึกอย่างไรกับคลิปวิดีโอบ้างอยากให้มาพูดคุยกันนะคะถ้าพร้อมแล้ว ยกค่ะ สีเขียวนะคะสีเขียว สีเขียวเริ่มจากกลุ่ม6ไอ้โทษค่ะกลุ่มที่7เลยค่ะไล่ลงมาเลย ยกมือขึ้นมาเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนประเด็นนี้
มีโรค
เพื่อนๆฟัง
มีโรคตามมามากมาย เช่น โรคเส้นเลือดในสมองแตก ถุงลมป่องโพ
โป่งพอง
แล้วก็
นะคะมีการบันทึกเนื้อหาไปด้วยดีมากเลยค่ะลูกเพื่อนๆไปทาง
โรคมะเร็งค่ะ
นะคะก็คือจากการที่เราชมคลิปวิดีโอไปนะคะ น้องบอกว่าน้องได้รับความรู้ในเรื่องของเป็นโรค ต่างๆนะคะโรคมะเร็งต่างๆนะคะและคนอื่นล่ะคะลูกคิดเห็นอย่างไรเมื่อกี้กลุ่มที่7มีอีกไหมคะ มี3คนตอบได้3คนเลยครับ เรามาฟังความคิดเห็นกันก่อนว่าแต่ละคนคิดเห็นอย่างไรบ้าง ว่าไงเอ่ย
มีผลเสียต่อคนที่ ได้สูดดมควันบุหรี่เข้าไปครับ
นะคะนอกจากจะตัวเองจะเป็นมะเร็งแล้วคนข้างๆก็อาจจะเกิดผลเสียต่อคนข้างๆด้วยนั่นเองต่อมาค่ะ เก่งมากเก่งมาก อย่างที่บอกนะว่าเราจะมาวิเคราะห์จากการที่เราชมคลิปวิดีโอและเด็กๆได้ข้อคิดอะไรบ้าง
มีผลต่อผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ค่ะ
นะคะเป็นยังไงเอ่ยอันตรายใช่ไหมคะลูกมีผลต่อผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ปรบมือค่ะเก่งมากเลยนะคะสามารถวิเคราะห์ได้เป็นฉากๆเลยกลุ่มที่6มีไหมคะลูก หนึ่งคนค่ะเชิญค่ะหนึ่งคนนั้นได้รับ กลุ่มที่5มีไหม เชิญค่ะ ตอนนี้หลายกลุ่มกำลังพูดคุยกันตอนนี้เรามาฟังเพื่อนกลุ่มที่6ค่ะ
ถ้าสูบบุหรี่ มากมากเราจะ เป็นมะเร็งได้ครับ
นะคะถ้าเราสูบมากๆเราอาจจะเป็นมะเร็งได้จากการที่เราชมนะคะลูก ประเด็นต่อมาค่ะอย่างที่บอกนะว่าประเด็นที่เราพูดคุยกันตอนนี้คือเรื่องที่เราดูคลิปวิดีโอและเด็กๆได้ข้อคิด หรืออะไรจากการชมบ้าง
การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อชีวิตและไม่ได้อยู่กับครอบครัวค่ะ
นะเป็นอะไรต่อชีวิตและครอบครัวนะคะแล้วอาจจะได้ไม่ได้อยู่กับครอบครัวกลุ่มที่4มีไหม กลุ่มที่4มีไหมลูก กลุ่มที่3และที่4มีไหมคะ มีเอาหยิบไมค์ส่งไมค์ส่งต่อให้เพื่อนตอบด้วยค่ะ กลุ่มที่3ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปกลุ่มที่4ค่ะ
ทำให้อากาศไม่ดีครับ
อะไรนะ
ทำให้อากาศไม่ดี
ทำให้อากาศไม่ดีนะคะในความคิดของนักเรียนปรบมือค่ะ และกลุ่มสุดท้ายที่จะตอบก็คือกลุ่มที่4ค่ะกับคำถามนี้
อาจทำลายความฝันเด็กได้ค่ะ
อาจจะมาเลยนะ
ทำลายความฝันเด็กได้ค่ะ
ความฝันในเรื่องอะไรลูก
อาชีพค่ะ
เพราะทำไมถึงคิดว่าทำลายความหมายถึงว่าสองคนนั้นน่ะเหรอคะที่เอาน้องอธิบายหน่อยหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าเขาสูบบุหรี่มากๆ แล้วคนใกล้เคียงที่ สูดอากาศเข้าไปก็อาจจะเป็นมลพิษแล้วสามารถที่จะพรากชีวิตไปได้ค่ะ
หมายถึงว่าฆ่าตัวเขาเองหรือว่าคนข้างๆคนข้างๆเอานะคะเอามาวิเคราะห์กันแบบนี้ลองฟังดู
คนข้างๆค่ะ
อยากตอบใช่ไหมคะอ้าวใครเมื่อกี้อยากตอบอีก กลุ่มที่2ตอบไหมเอาเชิญค่ะ กลุ่มที่1ตอบไม่เอ่ย ไม่มีใช่ไหมคะไม่เป็นไร
อาจทำให้ปอดติดเชื้อได้ค่ะ
จากการที่เรา รับชมวิดีโอนะคะลูกนะคะก็คือถ้าเราสูบบุหรี่เข้าไปก็อาจจะทำให้ปอดเราติดเชื้อได้ปรบมือค่ะเก่งมากค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการดูคลิปวิดีโอนั้นเด็กๆได้ข้อคิดหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันแล้วว่าพิษภัยของบุหรี่นั้นมีเยอะส่วนตอนนี้ เรามาถามคำถามที่อยู่ใกล้ตัวของเราบ้างก็คือบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับเราหรือที่บ้านของเรานั่นเองมีคนสูบบุหรี่หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้ว นะคะเตรียมธงไว้ข้างหลังเลย ยกค่ะ เอาจะเริ่มจากกลุ่มที่1นะคะกลุ่มที่1มาถึงกลุ่มที่4กลุ่ม1ถึงกลุ่ม4ไงคะ คำถามนี้ขอ4กลุ่มค่ะ เดี๋ยวไปคำถามต่อไปไงลูก เชิญค่ะ
มีครับ
เอามีใครเอ่ย
ตาครับ
ใครนะ
คุณตาครับ
คุณตาเป็นคนสูบบุหรี่สูบมานานยังลูก ถ้าที่เราจำได้ คิดว่า
นานแล้วครับ
ประมาณกี่ปี เอาไม่แน่ใจอ้าวไม่เป็นไรค่ะลูกเอาปรบมือค่ะ อ้าวต่อมาค่ะ ใคร
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีไม่เป็นไรค่ะต่อมาค่ะดีแล้วที่ไม่มีดีแล้วที่ไม่มีอ้าวต่อมากลุ่ม2ค่ะลูก
มีค่ะ
ใครเอ่ยคนที่
คุณพ่อค่ะ
อ้าวคุณพ่อนั่นเองต่อมาค่ะ กลุ่มที่4ก่อนแล้วกันเพราะว่าไมค์มันอยู่ใกล้กันเอาหมดยัง เอาแล้วทำไมน้องไม่ตอบก่อนนะเมื่อกี้
คุณปู่กับคุณพ่อค่ะ
อ้าวคุณนั่งคุณปู่และคุณพ่อสูบมานานยังคะ
นานมากเลยค่ะ
นานมากแล้วนะคะอ้าวกลุ่มที่4ค่ะกลุ่มที่4
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีค่ะดีมากเลย2ครอบครัวแล้วนะคะตัวอย่างที่ดี กลุ่มที่3กลุ่มสุดท้ายค่ะ ตอบ
ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีดีค่ะตอนนี้3กลุ่มแล้วนะตัวอย่างกลุ่มของนักเรียนค่ะและเดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปนะคะบอกว่ามีใครสูบหรือไม่ต่อมาค่ะ ถามแล้วจากการที่เราเห็นทั้งคนที่บ้านและในรูปนะคะลูกคนที่บ้านของเราสูบบุหรี่ นะคะนักเรียน รู้สึกอย่างไร รู้สึกอย่างไรตอนนี้ เมื่อกี้เราให้4กลุ่มนี้แสดงว่า3กลุ่มนี้จะตอบหรือว่าทั้งหมดกลุ่มนี้จะตอบ อ้าวฝั่งนี้เราตอบไปแล้วเดี๋ยวครูขอกลุ่มที่5 6 และ 7เป็นคนยกธงนะเพราะว่าเมื่อกี้เราตอบไปแล้วลองแบ่งกันบ้างค่ะกับคำถามนี้นะคำถามนี้คนที่ได้ตอบก็คือ4ไอ้โทษค่ะ5 6 7นะอ่ะดังนั้นแค่3กลุ่มนะคะที่ยกพร้อมแล้ว ยกค่ะ เอาไมนี้สีเขียวเยอะจังเลยอ้าวสีเขียวค่ะไม่อยู่ที่กลุ่มแสดงว่าเอากลุ่ม5ก่อนนะคะ อย่างนี้บอกก่อนอื่นเมื่อกี้ต้องเท้าความไปอันเก่าก่อนว่าที่บ้านมีคนสูบบุหรี่ไหมลูก
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีถ้างั้นถ้าไม่มีไม่เป็นไรถ้างั้นเราถามจากภาพนี้แล้วกันเมื่อเราเห็นเขาสูบบุหรี่เรารู้สึกยังไงเอ่ย
รู้สึกเป็นห่วงว่าจะเป็นโรคอะไรต่างๆค่ะ
อ้าวนะคะรู้สึกเป็นห่วงผู้ชายคนนี้นั่นเองเอาปรบมือกับเพื่อนเราด้วยนะคะเป็นห่วงแม้กระทั่งคนที่เราไม่รู้จักน่ารักมากเลยนะคะลูก กลุ่มที่6ไม่มีเหรอคะ อ้าวไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะแค่2คนก็ได้ไม่เป็นไรเรามาพูดคุยกัน เชิญค่ะ
รู้สึกว่ามันเหม็นครับ
หมายถึงว่าเอาก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าบ้านเดนนี่มีคนสูบบุหรี่ไหมลูก
มีครับ
อ้าวมีแล้วนักเรียนเห็นแล้วรู้สึกไง
มันเหม็นเลยตีตัวออกห่าง
อ้าวนะคะถ้าเห็นนะคือเขาสูบเราก็เดินหนีใช่ไหมเดินหนีออกไปนะคะไม่อยู่ใกล้บริเวณคนที่สูบบุหรี่เอาปรบมือกับเดนนี่ด้วย อ้าวเริ่มรู้จักการป้องกันตัวเองเล็กๆน้อยๆนั่นเองอ่ะต่อมาค่ะไปดูคำถามต่อไปอะไรนะ มีอีกไหมอ้าวเชิญค่ะเพียง
ไม่มีคนในบ้านสูบบุหรี่ค่ะ
อ้าวตอนแรกนะคะน้องบอกว่าไม่มีคนสูบแล้วเราตัดมาภาพนี้เมื่อน้องเรียนเห็น พี่ ในภาพของครูสูบบุหรี่รู้สึกยังไงคะลูก
รู้สึกเป็นห่วงค่ะ
อ้าวรู้สึกเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องอะไรเอ่ย
โรคภัยต่างๆค่ะ
อ้าวโรคภัยกำลังจะมาหาแล้วนั่นเองนะคะอ้าวปรบมือกับเพื่อนเราด้วยนะคะเห็นไหมคะแค่เราเห็นแล้วเราก็อาจจะเกิดความรู้สึกได้ นะคะฉะนั้นคำถามต่อมาค่ะ อ่านพร้อมกันทั้งต้นทางและปลายทางค่ะลูก
นักเรียนรู้จักสารเสพติดหรือไม่
คราวนี้อ้าวหลายคนพยักหน้าหลายคนพยักหน้าคราวนี้เรามาพูดคุยกันต่อเลยคราวนี้ทั้งห้องนะทั้งห้องนะ กับคำถามนี้ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ยกค่ะ ตอนนี้สีแดงแรงฤทธิ์จะเริ่มจากอันไหนดี อย่าเพิ่งอย่าเถียงกันไม่เอาไม่เถียงกันไม่น่ารักจะเริ่มจากกลุ่ม7หรือกลุ่ม1กลุ่ม1ค่ะกลุ่ม1ค่ะกลุ่ม1มีไหม ไม่มีก็ไปกลุ่ม2เลยค่ะลูก เรามาพูดคุยกันค่ะลูก ต้องถามว่ารู้จักหรือไม่
รู้จักค่ะ
รู้จัก นะงั้น2คำถามควบเลยนะคะว่ารู้จักสารเสพติดอะไรบ้างจะไปด้วยกัน2คำถามคู่เลย
ยาไอซ์ค่ะ
ยาไอซ์ขอหนึ่งอย่างค่ะลูก มีอีกไหม
ไม่ทราบแล้วค่ะ
อ้าวหนึ่งอย่างปรบมือกับเพื่อนค่ะตอนนี้ยาเสพติดยาไอซ์มาแล้วค่ะ อ้าววิวค่ะวิวว่ายังไงเอ่ย
รู้จักค่ะ
อะไรนะ
รู้จักค่ะ
รู้จักอะไรบ้างคะลูก
ยาม้าค่ะ
เอายาม้าหรือว่าปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นยาอะไรเอ่ย ยาบ้าเพราะเสพเข้าไปแล้วจะเป็นคนบ้าท่านมาทันทีเลย จะคุ้มข้างควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็เอาคลิปมาให้ดูกัน เชิญค่ะ
รู้จักค่ะ
รู้จักยาเสพติดอะไรคะลูก
กัญชาค่ะ
กัญชา นะคะไม่เป็นไรค่ะลูกเรามาพูดคุยกัน กลุ่ม3ค่ะกลุ่ม3ใครเอ่ยมีไหม เอาเขตลองยกมือลองตอบดูว่ามีอะไรบ้างพี่เขตยืนขึ้นครับ เอาลองพูดคุยกันดูนะปรึกษากันดูซิว่ารู้จักหรือไม่รู้จัก
ยาบ้าครับ
ยาบ้านะคะรู้จักเป็นยาบ้าเลยพี่เขตมาถึงก็ เดี๋ยวต้องให้แสดงบทบาทสมมุติดีไหมเนี่ยสัปดาห์หน้า กลุ่มที่5ค่ะลูก เพื่อนๆฟังด้วยนะว่ากลุ่มที่5ว่าอย่างไร
ยาไอซ์ยาม้ายาบ้าใบกระท่อมแล้วก็กัญชาค่ะ
โอ้เยอะเลยเยี่ยมมาก นะคะแสดงว่าไปอ่านมาเป็นความรู้แล้วใครอีกคะ ใครมีไหม ไม่มีกลุ่ม6กับกลุ่ม7ค่ะลูก ใครคะมีแล้วเปลี่ยนคนบ้าง เชิญค่ะ
สุราค่ะ
นะคะสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือยาเสพติดก็คือสุรานั่นเองเก่งมากค่ะ ยิ้มหวานเชียว ว่าไงคะ
น้ำท่อมครับ
โอ้น้ำกระท่อมเลยนะคะเมื่อกี้
ยาไอซ์ยาบ้าแล้วก็สุราค่ะ
นะคะยาไอยาบ้าสุราค่ะอ้าวกลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่7แดนนี่เหรอคะ วันนี้หายไปไหนคนหนึ่ง
บุหรี่กับเฮโรอีนครับ
บุหรี่กับเอโรอีน อ้าวรายละเอียดจะหามาให้ดูสัปดาห์หน้านะคะลูกประเภทของเรื่องของยาเสพติดนะ อ้าวนะคะอย่างที่บอกนะคะสองคำถามรวดก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อกี้เรารู้จักยาเสพติดอะไรบ้างคำถามเมื่อกี้กับคำถามนี้ก็คือ เราต่อคำถามเดียวกันเลย และคำถามต่อมาค่ะอ่านพร้อมกันเลยค่ะทั้งต้นทางและปลายทางค่ะลูก อ้าวคำถามนี้ ใครอยากตอบใครอยากตอบคำถามนี้ อ้าวแค่เอาเฉพาะคนที่อยากตอบนะ ใครอยากตอบคำถามนี้ อ้าวเริ่มจากกลุ่ม3แล้วกันยังไม่ได้ยินเสียงวันนี้เลย
ทำให้เกิดประสาทหลอนค่ะ
อ้าวทำให้เกิดประสาทหลอนนะคะ อยากตอบมานานแล้วอ้าวใครคะใครอ้าวเชิญค่ะ
ทำให้เกิด เป็นคนบ้าได้ค่ะ
ทำให้เป็นคนบ้าได้จากคนดีเป็นคนบ้าได้โอเคค่ะ <laughs> จากปกตินะคะถ้าเราไม่เสพก็ไม่เป็นไรพอเสพขึ้นมากลายเป็นคนบ้าขึ้นมาเลย
ถ้าเกิดเสพยาบ้าก็อาจทำให้สติหลอนคลุ้มคลั่งแล้วก็บ้าค่ะ
นะคะเสพยาเสพติดขวดเกิดความคุ้มคลั่งหลอนแล้วก็เป็นบ้านั่นเองนะคะ อาจจะจับเราเป็นตัวประกันได้ถ้าเราอยู่ใกล้ๆแถวนั้น อ้าว
ทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศครับ
โอ้นะโอ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเพราะว่า จากที่ฟังข่าวและดูข่าวอยู่บ่อยๆประเด็นนี้สำคัญมากเลยลูก
ควบคุมสติตัวเองไม่ได้ครับ
อ้าวควบคุมสติไม่ได้ตัวเองไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงจากข่าวสารในแต่ละวันเด็กๆดูข่าวแล้วอ๋อมีคนยกชื่อตัวอย่างมาแล้วนะคะเป็นตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งนะคะในเรื่องของยาเสพติดชนิดหนึ่งและก็อย่างที่บอกเหมือนที่เอสบอกหรือสารัตพูดนะคะในเรื่องของ อารมณ์ทางเพศหรือว่าในเรื่องของการข่มขืนนั้นมี เกือบทุกวันเลยเพราะว่าไงคะลูกเกิดจากการที่เราเสพยาเสพติดเข้าไปทำให้เกิดอารมณ์แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ก็เป็นไงเอ่ยไปลงกับคนแก่กับเด็ก ซึ่ง บุคคลเหล่านี้ช่วยเหลือตัวเองได้ไหมลูก นะคะซึ่งในวัยเราก็เช่นเดียวกันก็จะเกิดในเรื่องของ การถูกล่วงละเมิดทางเพศนั้นเยอะทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงฉะนั้นต้องรู้จักพิษภัยของเขาและเราต้องระวังตัวอย่างไรนะคะวันนี้ก็เป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวของเราก็คือภัยในเรื่องของบุหรี่เข้าสู่ช่วงนี้เลยค่ะเด็กๆก็คือช่วง ใช่แล้วค่ะช่วงนี้ก็คือกินดีอยู่ดีมีความสุขเราก็ซึ่งเราก็จะได้รับความรู้จากเนื้อหาในวันนี้ก็คือก่อนอื่นอ่านความหมายของสารเสพติดก่อนเลยค่ะลูก นะคะนี่ก็คือความหมายของคำว่า สารเสพติดนะคะก่อนอื่นต้องทราบความหมายก่อนนะคะว่าสารเสพติดนั้นอย่างที่บอกว่าคือเมื่อเราเสพเข้าไปแล้วก็จะร่างกายจะมีความต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าในเรื่องของบุหรี่ คนที่อยู่ใกล้ก็คือลองสังเกตดูนะคะว่าการที่เริ่มจากแค่ มวนเดียววันหนึ่งก็ต้องเพิ่มขึ้นหรือจากคนที่ใกล้ชิดนักเรียนเคยสังเกตไหมว่าคุณพ่อเราเคยหรือว่าคนบุคคลที่อยู่ในครอบครัวเราจากวันหนึ่งสังเกตว่าเขาคุณพ่อคุณแม่สูบวันละกี่มวนเคยสังเกตไหม ไม่ได้สูบเอาคนที่เคยสูบไง นะคะลองไปสังเกตดูนะคะว่าพฤติกรรมม้วนเดียวต่อวัน ก็แสดงว่าไม่เยอะมากแต่ถ้าเราคูณไป30แล้วลูกคูณไป12เดือนมากไหม และตอนนี้บุหรี่1ซองราคาประมาณ
65
โอ้โหรู้ดีกว่าคุณครูอีก บางคนมันมีหลายยี่ห้อไม่ได้บอกว่าจะต้องรู้นะคะแต่ว่า เคยสังเกตหน้าซองบุหรี่ไหม เป็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วฉะนั้นคนที่สูบก็ต้องรู้ว่าผลเสียที่จะตามมาจากการสูบบุหรี่ฉะนั้นมาอ่านความหมายของคำว่าบุหรี่กันนิดนึงค่ะลูก
บุหรี่คือยาสูบที่ใช้ใบตองใบจากหรือกระดาษมาม้วนใบยาสูบตากแห้งให้หั่นเป็นฝอย
นะคะนี่คือลักษณะของยาสูบอย่างที่ครูบอกนะคะว่า ตัวยาสูบอยู่ข้างในนะคะลูกคือนะคะอาจจะเป็นใบตองสมัยก่อนก็จะใช้ใบตองเคยเห็นคุณตาไหมคะลูกคุณตาคือยังเป็นม้วนใบจงใบจากอยู่แล้วก็มียาเส้นอยู่ข้างใน นะคะยังมีเห็นไหมทุกวันนี้ยังมีไหม ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่ก็คือใบตองนะคะที่บอกนะคะหรือใบจากหรือกระดาษ ถ้ายุคปัจจุบันนี้ที่แพงหน่อยก็คือกระดาษเอามาม้วนข้างในเป็นใบยาสูบ นะคะลูกแล้วมาตากแห้งแล้วก็หั่นมาเป็นฝอยๆปัจจุบันนี้ก็คือมันจะเป็นโรงงานผลิตโรงงานยาสูบเลย เดี๋ยวชั่วโมงหน้าจะมาให้เห็นว่าใบยาสูบเป็นยังไงนะคะ อย่างนี้บอกนะคะว่านี่ก็คือสารพิษควันพิษที่เด็กๆอ่านไปเมื่อกี้เป็นใบความรู้เมื่อกี้นะคะคุณครูก็จะสรุปมาให้ดูลองอ่านเองเลยค่ะเด็กๆว่ามีอะไรบ้างที่มันเป็น ควันพิษที่อยู่ในบุหรี่นั้นมีอะไรบ้างนิโคตินนะคะนิโคตินนี่ก็คือถ้าเราก็คือทำให้เป็นเหมือนสารเสพติดนะคะเป็นยาที่กระตุ้นกดประสาทส่วนกลางของเรานะคะลูก นี่อ่านเป็นไฮโดรเจน ไซยาไนด์ก็คือจะทำลายเยื่อบุผิวหนังหลอดลมส่วนบนตรงนี้ค่ะลูกเคยเห็นไหมคนเจาะคอ นั่นแหละค่ะแสดงว่ามันทำพิษทำลายตรงนี้ของเรานั่นเอง นะสาร กัมมันตภาพรังสีก็อยู่ที่เป็นมะเร็งปอด นะคะ ต่อมาค่ะอ่านต่อเองเลยนะคะรู้ว่าเนี่ยคือส่วนต่างๆนี่ก็คือสารพิษควันพิษที่จะทำให้ เป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะเห็นไหมคะมองแล้วแค่บุหรี่วันละ1มวนแต่ถ้ามันสะสม อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเป็นชั่วโมงหน้าคุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปด้วยในเรื่องของการสูบบุหรี่จากการที่ทดลองด้วยวิทยาศาสตร์ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันจะเป็นยังไงปอดคนเราเมื่อเราสูบควันพิษเข้าไปบ่อยๆมันจะเป็นอย่างไรบ้างมันจะไปกระทบส่วนไหนของ ร่างกายเราบ้างนะคะลูกโดยเฉพาะปอดนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันนะคลิปนี้นะคะและต่อมาค่ะโทษและพิษภัยที่เด็กๆสรุปมาเป็นข้อๆนะคะอันนี้คุณครูก็จะสรุปมาอย่างเช่นเมื่อกี้บอกว่าเสี่ยงต่อหญิงตั้งครรภ์นะคะหรือว่าตั้งครรภ์ยากนะคะมีโอกาสตาบอดเป็นโรคหัวใจ ระบบทางเดินปัสสาวะโรคกระดูกและกล้ามเนื้อสารพัดมะเร็ง นะคะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เด็กๆได้ลองศึกษาแล้วและคุณครูก็ลองสรุปมาให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้นะคะหลายคนนั้นตกใจมากเลยพอเราเห็นแล้วพิษภัยมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะฉะนั้นก่อนจะลาจากกันไปนะคะอย่างที่บอกนะคะนี่ก็คือโทษและพิษภัยของมันก็คืออย่างที่คุณครูยกให้ตัวอย่างให้ดูนะคะเกิดโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ นะนี่ก็คือทำให้เกิดกลิ่นปากฟันดำฟันผุแก่เร็วเหนื่อยง่ายโหเยอะไหมนะคะทำให้อากาศเป็นพิษนะคะกับคนข้างๆสิ้นเปลืองค่าบุหรี่ต่อซองนั้นนะคะมันเยอะมากเลยนะคะวันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะเด็กๆได้รับความรู้ไปแล้วฉะนั้น ที่เราเรียนรู้มาวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาพร้อมกันค่ะทั้งต้นทางและปลายทางว่าเราได้ความรู้ในชั่วโมงนี้อย่างไรกันบ้างอ่านพร้อมกันเลยค่ะทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ
บุหรี่เป็นสารเสพติดที่แพร่ระบาดในสังคมปัจจุบัน เพราะสามารถเสพได้โดยไม่ผิดกฎหมาย จึงควรรู้จักป้องกันตนเองและหลีกเลี่ยงการชักชวนจากเพื่อนหรือคนใกล้ชิดให้สูบบุหรี่
นะคะใช่แล้วค่ะฝากเด็กๆด้วยนะคะตามที่เราสรุปมาเลยนะคะ และก่อนจะลาจากกันไปเรามีหนึ่งช่วงฝากช่วงท้ายก็คือช่วงนี้เลยค่ะเด็กๆก็คือช่วง นะคะใช่แล้วค่ะว่าอย่างที่บอกนะคะบุหรี่นั้นเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวเราฉะนั้นเราอย่าไป ลองอย่าไปสนใจกับคนที่มาชักชวนในเรื่องของยาเสพติดต่างๆนะคะโดยเฉพาะเริ่มต้นจากบุหรี่นั่นเองนะคะและจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู บ๊ายบาย